คุณผู้ชมครับ วันนี้มีเรื่องอยากเล่าครับ แต่ก่อนอื่นต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับ ที่ให้ให้ดูถ่ายให้ดูน่องนะครับ นี่ครับบริเวณน่องของของแอสเนี่ยนะครับ มันจะเป็น เป็นตุ่มเล็กๆขึ้นมาครับ เป็นจุดๆ เริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นจุดๆนะครับ เป็นจุดสีแดงๆ แดงๆเรื่อยๆ แล้วก็มีอาการคันๆ ยิบๆๆๆๆ พอเราไปไปเกาๆรูปๆอย่างเงี้ย ไอ้จุดแดงก็จะเริ่มใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วก็ขยายวงใหญ่ขึ้น ที่จริงใหญ่กว่านี้นะครับ ใหญ่กว่านี้แต่ว่า แอด ใช้วิธีเอา อายาพื้นบ้านที่หนึ่งมาทานะครับ มันก็ยุบลงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าใช้อะไรทานะครับ ไปดูกัน นี่ครับ ก็คือเจ้านี่นี่เองครับ นี่ นี่ฮะ ใบรางจืดครับ ใบรางจืดนี่ฮะ ข้างๆบ้าน ข้างๆบ้านเองแอดปลูกไว้นะครับ ใบรางจืดเนี่ย ก็เด็ดมานะฮะ เด็ดมา ใบก็ไม่ต้องแก่มากนะครับ ใบกลางๆนะครับ ไม่ต้องอ่อนมาก ไม่ต้องแก่มาก ใบขนาด ความแก่อ่อนปานกลางนะครับ แล้วก็มา พับเนี่ยฮะ ขยี้ขยี้ขยี้ นี่ฮะ ขยี้อย่างนี้นะครับ นี่ขยี้ขยี้ขยี้ให้ให้ใบมันเละ เป็นน้ำในใบมันออกมานะฮะ หรือถ้ามีครก เล็กๆ ใส่ครกตำก็จะดีครับ ใส่ครกตำนะฮะ แล้วก็ พอมันพอน้ำในใบมันออกมาแล้วก็เอามาทานี่ครับ เพราะตอนตอนเป็นนะมันเป็นสาเหตุที่แอดเป็นก็คือ ไป ทำงานหรือต้นซุ้มต้นไม้แห้ง ต้นรางจืดนะครับที่มันแห้งๆนะครับ รื้อทิ้ง แต่แล้วก็มีเหงื่อนะแล้วก็ฝุ่นละอองที่มาจากไอ้ใบไม้แห้งนะครับ มันก็เยอะ แล้วจากนั้นก็เกิดอาการคันเป็นตุ่มๆเนี่ยขึ้นหลายตุ่มเลย ทั้งเนี่ยทั้ง ตั้งแต่ขาน่อง นะฮะ ต้นขาไล่ขึ้นมาจนเอวนะครับ แล้วสุดท้ายก็ที่หลังก็มีด้วย โอ้โหคันยิบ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  กินยาแก้แพ้นะกินยาแก้แพ้เป็น เป็นสิบสิบวันนะฮะสิบกว่าวันนะครึ่งเดือนนะประมาณนะโดยประมาณนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้จดไว้ละเอียด นะฮะก็มันก็ไม่หายครับพอกินยาททุเลาเขาหมดฤทธิ์ยามันก็มีอาการคันอีก นะฮะ ก็ กินยาในแล้วก็ไม่หายเอายาซื้อยามาทานะครับซื้อยามาทาเป็นยาทาแก้คันเป็นครีม ก็ไม่ไม่หายครับพอทาแป๊บสักพักหนึ่งพอยาหมดฤทธิ์ก็คันอีก นะฮะไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นลมพิษหรือเปล่านะครับก็เลย ไอ้ว่าไอ้เจ้ารางจืดเนี่ยมัน มันล้างพิษได้นี่นะก็เลยเอามาลองดูนะครับเอามาทาดูเนี่ยตั้งแต่จุดที่มันเริ่มขึ้นเป็นจุดแดงๆเอามาทาแล้วปรากฏว่ามันไม่ลามครับ เนี่ยมันไม่ลามอาการคันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงนี่ทามาวันนี้วันที่สามแล้วนะครับ เนี่ยจุดมันก็จะไม่ลาม ไม่งั้นมันจะลามแล้วพอพอเราเกาเกามันก็จะเป็นผื่น นะครับเป็นผื่นประมาณนิ้วนึงครับ แล้วทีนี้ก็คัน แต่ใช้ยาแก้คันทาช่วยก็ดีฮะเพราะมันเป็นครีมมันจะได้ป้องกันผิวที่เราเกาถลอกเนี่ยป้องกันเชื้อโรคเข้า นี่ครับ เนี่ยมันขึ้นเยอะมากที่หลังของแอดก็ขึ้นนะแต่ก็ใช้นี่ทาทาก่อนอาบน้ำประมาณสิบห้านาทีประมาณเอานะกะกะเอาก็ครู่ใหญ่ๆนะครับ เนี่ยทาแล้วก็ปล่อยมันถ้าถ้าจะให้ดีถ้าเกิดว่าเรามีวิธีที่จะแปะมันได้เนี่ย เอาไอ้ว่านรางจืดที่เราขยี้เละหรือตำเละแล้วนะครับแปะมันไว้เลย เนี่ย แปะให้ยิงเลยน่าจะได้ผลดีกว่าในของแอดมันมันแปะไม่อยู่ไม่ได้แปะ ก็ทาทิ้งไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็ไปทำงานเล็กๆทำงานเล็กๆน้อยๆของเรารดน้ำต้นไม้บ้างอะไรมากประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็ไปอาบน้ำ นะเสร็จแล้วก็ทาครีมแก้คัน เพื่อเคลือบ เคลือบผิวที่มันมันเราเกาถลอกอีกทีหนึ่ง ก็ได้ผลครับได้ผล นะฮะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า ถ้ามีอาการคันไม่แน่ใจว่าจะเป็นลมพิษหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ลองดูนะครับใช้ใบรางจืดเนี่ย มาขยี้อย่างเงี้ยครับมาขยี้มาตำให้เละอย่างเงี้ยแล้วก็ทาไว้เนี่ยของแอดก็ทาทั่วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทาที่หลังด้วย นะทาแล้วมันก็ทุเลาแล้วก็เบาเร็วครับประมาณ แอดทานี่แอดทาเช้ากับเย็นนะครับเนี่ยทาเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งแต่ถ้าใคร ทาได้หลายๆรอบพอเกิดอาการคันก็ทาเกิดอาการคันก็ทาน่าจะหายเร็วขึ้นนะครับ นี่แอดทาในวันที่สามมันเนี่ยก็ยุบไปเยอะแล้วจะหายแล้วอาการคันก็ไม่มีนะครับ การคันก็ไม่มี นะฮะ ก็ดีมากเลยครับใบรางจืดมีปลูกติดไว้ข้างบ้านสักต้นหนึ่งเนี่ยโหคุ้มเลยใช้ประโยชน์นะฮะ ก็คงมีเรื่องอยากเล่าประมาณนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมที่มีอาการคันไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับปลอดโรคปลอดภัยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ